ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผมฮีโร่แซนเวดตัว raid ในตำนานนะฮะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ้ะ
ก็ตัดมานาทีที่สิบเจ็ดนะครับ แซนเนี่ย kill ไป สิบสอง ตายห้า assist หกนะครับ แต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยตามนะ ตามอยู่ สอง ตัวนะครับ อ่าตอนนี้ก็มือสายฟ้านะครับกับนูไฟเบด ก็มือสายฟ้าก็เป็น item ที่แบบช่วยในการฟาร์มไวเออ อ่าแซนนี่เป็น carry ที่ผมว่าเล่นง่ายนะเราสามารถฟาร์มได้อะแล้วเพื่อนบวกคอยตามมาได้อะไรประมาณนี้นะครับฟาร์มแบบไม่ถ่วงอ่ะฟาร์มแบบไม่ถ่วงทีมเพื่อนบวกปุ๊บมาปั๊บบวกปุ๊บมาปั๊บได้เลยนะครับผมก็ฮีโร่ฝั่ง แซนเนี่ยนะครับมีในโตวิสเล่นะฮะไอตัว ต้นไม้ <laughs> แทมโบแทมเบิลอ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็นินจานะครับโอ้โหซึ่งแซนอยู่กับนินจาด้วยตอนนี้อุ้ยไอ้ชอ combo โคตรแรงโอ้โหมีม็อกกับกระทาฟ้าครับชุดเดียวแบบว่านินจาตายเลยนะครับ โอ้โหนินจา kill ศูนย์ตายห้าอะเจริญพร ตอนนี้ก็น่าจะพึ่ง carry อย่างนินจาไม่ได้แล้วนะครับ ในโตอีกตัวหนึ่งจะพอช่วยได้หรือเปล่าครับ <laughs> ในโตสามเจ็ดโอ้โห ตอนนี้แซนน่าจะปวดหลังอยู่ นะครับเอ้ยสวยอ่ะโชคดีที่ sup กับแท้งเนี่ยยังพอพึ่งพาได้บ้างครับอ่าได้อยู่ฮะเก็บไปสอง ยังไง ulti ลงมานี่ครับอ่าตีอ่านี่ครับออกดับเบิร์นมาสามารถ perk slow ได้สวยเรียบร้อย
แบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
แซนก็เป็น carry ยอดนิยมเหมือนกันนะ เวลาผมเล่นรีเจนแนกลัวตัวเดียวเนี่ยเมดเบนเอ้ยกลัวสองตัว จึ๊ก กลัวเมดเบนกับแซน <laughs> เวลาแม่งคอเนี่ยโอ้โหถ้ามันออกหนูไฟเบดมานะอุ้ย burn mana หมดเลย นะครับผม แบบคอไม่ได้สับอะมันก็เหมือนแบบว่า เอ่อ ว่าวแต่ไม่เสร็จ <laughs> ถุย แบบว่าแบบวิ่งว่าวไงแล้วเชือกขาดอะไรประมาณเนี้ย นะฮะโอเคก็ไปดูกันต่อยาวๆนะครับเกมนี้เหลืออีกประมาณน่าจะประมาณยี่สิบนาที ตอนนี้ก็สูสีคู่ขี้กันไป อ่ะแซนก็โหดกว่ายุคก่อนนะเพราะว่า skill สองเนี่ยมันแยกร่างได้อีกอีกอีกทีนึง ulti ก็ร่างปลอมมาอีกนะครับ skill หนึ่งก็บังคับร่างปลอมไปลุมตีตัวเดียวอีกโอ้โหเผลอๆแบบว่า แค่ร่างปลอมตัวเดียวก็สามารถต่อเจ็บหรืออาจจะ kill ได้ก็เป็นได้นะครับ เอาขวางกันเองอีกนะฮะ อ่าฝั่งตรงข้ามครับมีพาราไซเลวนอร์นะฮะรีวอเกอร์แล้วก็เชลช็อคตามด้วยเดโว นี่ไอพวกนี้จะประกบประกบรอซ้อนนินจากันเป็นแถวว่า มี sup รอเอ้ยมี sup รอซ้อนนะครับมีแท้งรอชน แต่จังหวะนี้ในโตแหลมแล้วยังไงเดโวมี พี เค ครับ มีประเด็นแน่นอนครับนินจาจะมาดิสบอร์ด <laughs> นี่ไปเรียสวยครับตันโดนไปสอง อ่ะเห็นไหมแซนไม่ต้องมาครับยืนรอดูเพื่อนคิวจังหวะลงได้ลงอ่ะลงได้ลงลงได้ลงลงได้ลง ว่าไงพาไซพาไซโอ้โหวอลเกอร์มาช่วย ยังไงครับตอนนี้ตามเบิร์นอยู่เบิร์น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 เป็นไง โอ้เจอเจอช็อค ulti โคตรแรงครับจังหวะนี้ รอดไหมหืยอ่าดีเอ้า <laughs> ไม่รอดอยู่ดีครับโดน skill หนึ่งตายครับผม ยังไงเดโวไล่อยู่ครับ ตีอ่าเชลช็อกกิ้งมาอุ้ยเชลช็อกกิ้งไวยังวะ เชลช็อกแม่งกิ้งโคตรไวอ่ะ โอ้โหกำจัดทิ้ง อ่าเดโวก็ฆ่าตัวตายไปนะครับเหลือนินจาตัวเดียว บอกเลยว่าตอนนี้งานหนักของแซน ออกมาเป็นไฟแบนครับตามสูตรแซนมันก็ใส่นี้ครับแบบอ่า หนูไฟเบสก็ดีนะครับผมว่าผมว่าดีอ่ะอ่ามันเป็นสายไอจีด้วยแล้วก็ที่สำคัญ slow ได้ burn mana ได้ มือสายฟ้าแยกล่างตัวทองอารมณ์ก็ประมาณนี้ อ่าแซนไม่ค่อยมีใครเล่นสายแบบพิเรนพิเรนนะ อ่าเชลช็อกกิ้งแล้วครับในโตยังไงกิ้ง skill หนึ่งโอ้โหแรงเกินตายโดนม็อกโอ้โห ให้มีคาถาฟ้ากับม็อกนะครับโอ้โหชุดเดียว นิ่มๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นนินจาหรือว่าไนโต อ่ะ carry สามตัวเกิดตัวเดียว <laughs> เกิดสักสองไหมเกิดตัวเดียวอาจจะหนักไปหน่อย มาครับเชลช็อกกิ้งอุ้ยกิ้งไก่จังวะโอ้โหดูดิ ulti อุ้ยเชลช็อก ทำไมมันไกลแล้วมันไวจังวะ มามาโอ้โหเดี๋ยวเราเป็นตัวทองครับยังไงทีเดียวโอ้โหพาไซเอาคิวมาช่วยอ่ะแต่ ulti ลงไปคิวเรวานอร์ได้อยู่ครับ เชลช็อกกิ้งอีกแล้วเชลช็อก skill หนึ่งโอ้โหเชลช็อกหอยดูอ่าแต่ว่าตายอยู่เหมือนกันนะผม หอยดูว่ะหอยดู มาแทงเรามาช่วยแล้วครับเจอเดโวฮุกมาจังหวะนี้เจอลุมอยู่สามหนึ่งครับแซนมากดล่างปลอม skill หนึ่งไปตีอ่าเก็บวอลเกอร์ไปได้พาราไซมาเดโวมีสะท้อนโอ้โหเก็บไปสาม เป็นไง แค่ร่างปลอมก็เจ็บปวด เนี่ยผมชอบเล่นสายนี้นะมงกุฎสายฟ้าแยกล่าง เอ่อวิมเบดแล้วก็นูไฟเบดจะใช้แบบร่างปลอมไปป่วนตีอย่างเดียวคือแยกล่างกับ skill สองแล้วปา skill หนึ่งไปอ่ะ คือ <laughs> ไปตอดเกือบตายนะบอกเลยเจ็บเลือดหายมีครึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าแบบไปใส่พวกตัวแบบ support นะครับหรือว่า carry ไฟตรงข้ามอะไรเงี้ย เอาร่างปลอมไป skill หนึ่งให้มันเป็นลุมตีเนี่ยเกือบตายนะเผื่อมะนาวหมดหลอดอะไรเงี้ย เออเล่นแบบชิวๆ มาปั๊มยาแดงครับมาแล้วครับแยกล่างสวยงาม มาดัน อือเจอดูดมารวม อันนี้จาก็จะออกแยกล่างเหมือนกันครับ พี เค และแยกล่างกันตามมา ตอนนี้สกอร์ สามสิบสี่ เท่ากันเลย โอ้โหรวนสวยด้วยครับ double จังหวะนี้ต้องไปเอาคองหรือเปล่า แต่แผ่นนี้ เอ่อ rune แยกล่างไม่ลบ debuff แล้วเหรอ ไม่ลบ rune แล้วเหรอ แต่ก่อนแยกล่างมันจะลบ buff นะ ไม่ว่าจะ debuff หรือ buff buff ดีหรือ buff ไม่ดี จะลบ buff หมดเลยนะครับ อันนี้ double ยังอยู่นะครับ double ยังอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้กดแยกล่างว่ะ มันกด skill สองว่ะ แต่ไม่รู้ว่าแยกล่างหายเปล่านะ
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการเรตเบลด้วยครับ
แต่ก่อนมันหายอ่ะ โอ้ยกิ้งมา โอ้โห ulti อุ้ยในโตแม่งนิ่มจังวะ ยังไงครับแซนลงมานี่ กดแยกล่าง อ่า แยกล่าง หายว่ะ ก็หายนะเว้ย แป๊บนึงผม ผมข้องใจมาก คือมีคนบอกว่า มึงไม่อ่านแพท เดี๋ยวเดี๋ยว หรือมันไม่หมดนะ อ่ะ โอเค ปึ๊บ จังหวะนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โดน ulti ลงมานี่ ตอนนี้ double ยังเหลือประมาณสิบกว่าวิ สิบหกวิ ปาทราย ปาทรายปุ๊บ กดแยกล่าง อ่ะ เรียบร้อย แยกล่าง ก็คือ rune หาย นะ โอ้โห ตายครับ จะมีโทเค็น เอาวาไซมาต่อเลย ตี เอาเปิร์กสวนมา burn burn เอามานาหมดครับ กดแยกล่างอีกทีนึง สวย เดินไปจะให้คิวคิวตายนะ ได้อยู่ อือหือเราเลยมานอนกับเดโวครับ เอาร่างปลอมไปป่วนก่อน ครับ ตอนนี้สกอร์สามเจ็ดเท่าครับ เหลือนินจาแก นินจาทำไมมึงรอดทุกทีวะ หรือมึงไม่ได้มาบวกวะ ก็แยกล่างก็ยังคงลบ ลบ ลบบัครูนเหมือนเดิมนะ เอาไปดูนินจาวะ นินจา นินจา นี่กับตายเหมือนกันนะครับ สลับทัน ฉิวเฉียด <laughs> ฉิวเฉียดเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ อืม เดี๋ยวเรามีเจ้าทองเอาเว้ย เนี่ย skill สองมันฟาร์มไวมากนะ เออ ผมก็ชอบเล่นแซนนะ มันเป็นตัว carry ที่เล่นง่ายแล้วฟาร์มไว มีมือสายฟ้านี่โอ้เข้าป่าสบาย เพื่อนบอกคอยลงมาช่วยอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ร่างปลอมมันชน creep ได้ไง เนี่ย creep กองเล็กกองใหญ่ฮะ ฟาร์มไว เงินรวย ไอ้วิสเลวางวิสเล โหแต่ว่าเดโบออกระเบิดร่างปลอมมาแล้วครับผม ใครขำต้นไม้ไอ้ต้นไม้ขำยังไง ในโตมีอะไรไหมมีจอกเกาะ เฉยชอแม่งดูอ่ะตาเนี้ยอุ้ยเสื้อสโลแล้วมึงเอ้ย เอาละครับเป็นเรื่อง นะเข้าบาฟาไปก่อนพาไซมีในโคเด็ก เดโวได้ลูนวินวอลครับอ่าเจอต้นไม้แต่ว่า ไม่เอานะครับไม่เอา เอาในโตดีกว่าหรือเปล่า อ๋อเหมือนรอเพื่อน เดินดู นี่เอาเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า <laughs> เอานี่ดีกว่าได้แน่ได้แน่อ้าวโดนเจอจ็อกกิ้งแล้วกรุ๊ก ยังไงแซนปลาทรายช่วยเอ้ยเดโว เอาอันตีลงมาครับแซนลงไหนนี่ลงวอลเกอร์ มาตีสวยได้อยู่ครับเปิร์กเลวานอร์ฮะเลวานอร์ปาสกิลลงสวนมาโอเค เก็บไปสอง ไอ้ในโตกูแตกอีกแล้ว เชลช็อกก่อเฮ้ยเดโวจะกลับเดโวเดโวจะกลับกลับไม่ทันครับแล้วเก็บไปสามครับวอนี้
เป็นบาต้าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
เอาไปนินจาตุยบ้าน อืมจามีประโยชน์หน่อยเว้ยเออ คิวไม่ได้เอาบ้านได้อย่างดี เออลูกพี่ยอมหล่อฮะไปเซลหรือบอกใคร เอากลางต่อ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
อืม
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
สวย เฮ้ยแยกล่างคูดาวพอดีโอ้โหน่าจะได้สองบาร์ครับจังหวะนี้ชิวๆ ชิวๆอ๋อโอ้ยแม่งกดกันบ้านก่อนว่าได้เฮ้ยเอาเอาร่างปลอมตีเลย โอ้เสียดายทำไมวะแค่คูดาวร่างปลอม แต่ก็น่าจะได้นะ โอ้ยตีดีโอ้บาร์แรกหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเรื่องมันรีเจนโอ้แสน
แทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
<laughs> ปล่อยต้นไม้กู เหงา เฮ้ยวิสเล่วิลเล่ช่วยเพื่อนหน่อยวิลเล่อ่าสวยตันไปครับมาอ่าได้อยู่ต้นไม้แข็งอยู่เหมือนกันครับเดโวกันนะฮะเรวนอร์ไลวิเซก่อน อือหือโดนดึงกลับ หุยแม่งยืนนานแล้วเนี่ยแต่โหแต่ว่าไม่รอด
แผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
มาแล้วฮะวิงโบ อ่าวิลเลวิลเล วิลเลโดนแล้วเอ้ยมาเจอช็อกกิ้งโอ้โห โอ้ยช็อกไอ้เหี้ยแรงเกินแรงเกินโอ้โหไม่รอดนะผมในโตอันติยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
อ่าเอาเอาเอายังไงกิ่งสวนกรุ๊ปอือโอ้โหเจอช็อกก็ตบหมดสองตัวเลยครับ โอ้โหเมื่อกี้นี้เลือดเต็มหลอดสองตัวเจอเชช็อกตัวเดียวเรียบร้อยเอาอยู่ อ่าหุกมา แตกนินจา เชช็อกแม่งดุอ่ะ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลญาติกับพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมเดียวเลยเชี่ย
แต่ว่าได้บาบนไปครับ สกอร์ตามนะแต่ว่าอย่างว่านะครับมีนินจากับแซน <laughs> ปวดหัวเรื่องบ้านนิดนึงดีไม่มีเมียดเบนอีกตัวหนึ่งโอ้โหปวดหัวตึ๊บ มาเกิดมาแล้วครับ ก็ออกถุงมาเดียว มันยังมีน้อยอยู่มาอันตีลงไหน เรียบร้อยเก็บเดโวไปได้ครับ โอ้โหโคตรมั่วโคตรมั่วตัวแต่ตัวจริงก็ไม่รู้มาเลยครับ เอ้ยเจอช็อคโอ้โหเจอช็อคกิ้งส่วนครับ กดแยกล่างเบิร์นเบิร์นโอ้โหวอลเกอร์มาแล้วแตกเฮ้ยในโตยิงยิงยิง เรียบร้อย เร็วนอนลงไหม
น้อง
เข้าปะทะตรงนี้
ไม่ลงครับ
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
กดวองมาเอ้ยวิเลอันนี้ เอาเอาอันนี้ <laughs> อยากได้อยู่เหมือนกันเร็วนออันแน่เอาชิบหายนะครับวองหมด แต่แอบป่าแล้วว้าวกลับบ้านวิเลเจอตันก่อนอ่าไปไหนจ้าเฮก <laughs> ปากวันฟ้าใบหน้ายังไงโดนดุอุ้ยเกือบโดนโอ้โหแล้วแตกครับผม
ไปสามแล้วเหรอ
<laughs> มี
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
มีแอบว้าวหลังต้นไม้เหี้ย <laughs> อยากได้อยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> วินวอล์กหมดแล้วรีบกลับบ้านเลย ที่เป็นร้อยไร่ อ่าต้นไม้บอกว่าที่เป็นร้อยไร่ <laughs> แอบไปตรงนี้ <laughs> อ่าคือในโตปรับมาครับว่าเก่งๆโหดๆอะไรกันก็ไม่ติด meta นะ มันก็มันก็เห่อกันช่วงแรกๆที่ปรับใหม่แบบว้าวเหมือนได้เล่นฮีโร่ตัวใหม่ แล้วพอเวลาผ่านไปก็ก็ไม่ติดยอดนิยมอ่ะคนก็เล่นแต่แบบ
เข้าปะทะตรงนี้
ฟินโง่ๆกันเหมือนเดิม <laughs> เออ ปรับมาก็ไม่ไม่ติดแบบไม่ติดไม่ติดไม่ติดอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ติดใจคนเล่นนะยังไงเฮ้ยทีเดียวโอ้โหวอลเกอร์ลากมาครับผมพาไซ combo สวนมาแซน ulti ยังไง ulti ยัง ulti ยังเอาลงยังเอาไม่ลงเหรอลงผิดเหรอหรือว่าร่างปลอมหายก่อนโอ้โหเดินไกลเลยมึงทีนี้ เมื่อกี้อดลงอ่ะเดโวเรียบร้อยฮะวิสเลนินจายังไงดึงต้นไม้หนีอุ้ยสลับทันลงผิดเหรอวะ
เข้าปะทะตรงนี้
เอาแซนมันครบเครื่องนะ skill หนึ่งก็ดีคือ skill หนึ่งมันมีข้อสองความสามารถหนึ่งก็คือปาไปหลายความสามารถอะ skill หนึ่งก็คือ slow ด้วยปาไปแล้วเดินทะลุสิ่งกีดขวางได้แล้วแถมยังบังคับ skill สองด้วย slow ด้วย damage ด้วยเออ skill หนึ่งมันดีมากนะอือหือเคลียร์ creep โคตรไวไปฮะปาทรายขึ้นเนิน แบบ skill เดียวมาใส่มา full option เลยอะ cooldown ไวต่างหากอ๋อมี rune นะครับผม ถึงว่ามันปาได้ทีอย่างไง rune นี่เออลด cooldown ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังจะออกดับเบิลเหมือนกันครับตอนนี้เราต้องออกตัวทองเลยครับเพราะว่า Shell Shock damage เวทแรงเหลือเกิน ไม่ออกมานี่ไม่ไหวไม่ได้ตี เอาเจอปลดหนูแล้วครับนินจาเหมือนจะรู้ตัวอันนะ บิงออกมาก่อน อ่ะสบายแล้วมีตัวทอง ตอนนี้ก็ ฟูลแล้วล่ะนะครับเหลือมือสายฟ้าเป็นมงกุฎสายฟ้า แต่ว่าแซนไม่มีดูดเลือดอะวะแล้วแต่นะ มาตอนนี้ก็คิวไปยี่สิบแปดตายแปดแล้วครับสกอร์ก็ นำอยู่แค่สามตัวนะครับแต่ว่าเรื่องบ้านได้อยู่ครับ มามาวิสเลมาเฮกให้ครับแซนปาทรายมา แยกล่างวิสเลช่วยยิงเลยโอ้โหแม่งอึดว่ะโอ้โหมีเสื้อซันโล ไอ้ครับพาไซคอมโบแกวิสเลไปได้ครับแต่แซนได้ไปสอง มาอันติลงบวกต่อครับลงวอลเกอร์ลงวอลเกอร์ลงวอลเกอร์โอ้โหเจอเดโวกัดอ่า ไอเดโวกัดกัดไปไหนแล้วแซนกูอยู่นี่อ๋อเฮ้ยเจอจอกซื้อเกิดเอาละครับอุ้ยแม่งเข้ามากับเพื่อนโอ้โหไม่รอด ต้นไม้กลางอันติแล้วเดโวกลับบ้านในโตยิงระเบิดเฮ้ยติดแง่งติดต้นไม้โอ้โห แม่งอันติสวยมากคือปิดทางหนีไม่ออกอ่ะ เออโหแต่ว่าในโตโดนวะ เชจ็อกโอ้โหเชจ็อกมันรวยจังวะ ซื้อเกอร์สองทีเลยเหรอวะ ไออย่างว่าครับบาร์สุดท้ายก็คือต้องรักษาไว้ให้ได้ เลยนินจาแย้ว นินจามึงรอดบ่อยจังวะเนี่ย <laughs> มึงเคยไปตีบวกกับเขาว่าวะนินจา นินจาคิวหกเย็ดเคมึงเปลี่ยนคนเล่นมาเนี่ยตอนแรกศูนย์ห้านะคิวศูนย์ตายห้าเลยตอนนี้คิวหกแล้วนะกระเตื้องขึ้นมาครับอ่าแคน เอ็ม อาร์ อาร์ ด้วยแท็กทีมวะเนี่ยเหมือนตอนแรกเฮ้ย ให้น้องเล่นพอ สถานการณ์ไม่ดีกลับมาเล่นต่ออะไรเงี้ย <laughs> มีมีแบบว่าเฮ้ยเล่นแทนแป๊บนึงกินข้าวก่อนนะกลางเกมมาเปลี่ยนคนเล่นมาอะไรเงี้ยในการแข่งขันเราจะเจอบ่อยถุยไม่ใช่ <laughs> พอแป๊บนึงพอแป๊บนึงเดี๋ยวกูตามคนเล่นแทนก่อนอะไรไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับ รีบไปติดรอยรั่วกันไปด่วน กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
มา มาแสนจะเกิดแล้วครับนินจาก็ จะพยายามพยายามลอยล่างให้แตกอบิสเลบิงเปิดไปก่อนนะครับสตาร์เนโว ยังไงยังไงเดโวอุ้ยโอ้ชิบหายฮุกโดนด้วยโอ้ยมันก็ฮุกไม่โดนนะแต่เดินมาโดนมันเองแต่ว่าได้อยู่ครับ
แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ด
โอ้โห ลังปลอมแม่งสับสนจริงๆนะ
อวตารอย่างหรู
ยังไง คอมโบตัวปลอมมันนะพาราไซ
กล้วยทอดสอง
อ๋อตัวจริงอยู่ปะโถ มาครับจะช็อกกิ้งวิสเลฮะเซอร์สโลไป โอ้โหตายว่ะ อืม เลวานอ เลวานอ ทีเดียวสวย ยังไงเชลช็อก เชลช็อก เชลช็อก ช็อก เชลช็อก มา เก็บสี่โห ตอนนี้คิวไปสามสิบห้าแล้วครับ นินจาก็ถือว่ามีผลต่อรูปเกมนะ ก็คือมันเอาบ้านให้ครับ แซนนี่คิวให้ อ่า จบเกมไปนะฮะ สามสิบห้าตัว ก็ไปเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย